สวัสดีครับกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะมะยูสคาร์นั่นเองนะฮะแน่นอนที่สุดมาเจอผมแล้วเจอรถเข้าใหม่นะฮะวันนี้ผมมากับตัวรถกระบะนะครับดุดันไม่เกรงใจใครนะฮะหรือว่า Ford Ranger นะฮะ สองจุดสอง Wildtrak Double Cab Auto นะครับตัวนี้นะฮะจะเป็นตัวเครื่องดีเซลขนาด สองจุดสอง นะครับออโต้ขับสองนะครับปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด นั่นเองนะฮะแล้วก็คันนี้นะฮะจะเป็นรถบ้านด้วยนะครับนะลูกค้านำมา turn กับตัว Ford Everest นะครับ นะก็ตัวรถ เดิมๆไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยนะครับสภาพสีต่างๆเดิมๆนะฮะ ปี สิบหกจุดสิบเจ็ด นะฮะเลขไมล์ใช้งานไปพี่อ่า หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน กว่าโลนะครับนะแล้วก็ตัวค่าตัวนะฮะอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถด้วยนะครับแล้วก็ผ่อนก็จะอยู่ประมาณ แปดถึงเก้าพัน นั่นเองนะครับแต่ถ้าซื้อเงินสดนะฮะลูกค้ามาคุยมาลองขับรถนะครับมาต่อรองราคาหน้างานได้เลยนะครับเอกสารพร้อมโอนเลยนะครับเราสามารถไปโอนที่ขนส่งกันได้เลยนะฮะแล้วก็รับรถที่ขนส่งกันได้เลยนะครับอ่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดของเจ้าตัว Ford Ranger คันนี้รบกวนคุณลูกค้านะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของผมมะ ยูสคาร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะฮะเราผมได้ลงคลิปใหม่นะฮะคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดเดี๋ยวเราไปดูกันเลยตามมาผม อ่ะนะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับกับเจ้าตัว Ford Ranger คันนี้นะฮะอย่างที่บอกต้นคลิปนะฮะว่าเป็นรถบ้านเข้ามาใหม่นะฮะลูกค้ามา turn กับตัว Ford Everest นะฮะ ก็คันนี้ก็ถ้าใครที่สนใจซื้อเงินสดก็ไม่มีแวกนะฮะ นะครับราคามาคุยต่อรองหน้างานได้เลยนะครับตัวรถเนี่ยจะเป็นรถเดิมๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเรารับประกันอยู่แล้วนะครับบอดี้โครงสร้างนะครับมีบริการหลังการขายนะครับมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีกหนึ่งปีนะครับ นะตัวนี้ก็น่าสนใจนะไม่ว่าจะเป็นตัวออปชันฟังก์ชันของเขานะฮะก็คือจัดเต็มนะฮะการสมรรถนะการขี่นะครับในส่วนตัวแรงม้าแรงบิดนะฮะแรงแน่นอนนะฮะ Ford Ranger เนี่ยนะครับนะน่าใช้งานนะเป็นรถกระบะที่อ่าบอดี้โครงสร้างใหญ่นะฮะแล้วก็แคสซุงแคสซีแข็งแรงกว่าในส่วนของตัวแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นโฉมปี สิบหกจุดสิบเจ็ด นั่นเองนะฮะไฟหน้าจะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ นี่เลยนะครับ นะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็จะมีกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นกระจังหน้าที่แบบดูดุดันเลยนะครับนะมีโลโก้ตัว Ford สีดำด้านแบบนี้นะครับ นะตัวรถสวยๆมีไฟตัดหมอกซึ่งค่อนข้าง นะครับใหญ่เลยแล้วก็ป้ายทะเบียนนะฮะถือว่าป้ายทะเบียนสวยด้วยหกสองแปดห้า นะครับรถเดิมๆนะครับ สีบอลเทานะ ตัดกับตัวสีเทาแบบเข้มๆนะฮะ นะสวยเลยนะสวยเลยคมสันต่างๆ สวยๆนะครับ ช่วงลงช่วงล่างต่างๆนะครับ ได้เดิมไม่มีนะครับ ไม่มียางโยนต่างๆนะครับ ไม่มีซึมไม่มีรั่วนะครับล้อแม็กขอบ สิบแปด สี two-tone นะครับ แบบนี้เลยนะฮะดิสเบรกนะครับ ยางจะเป็นยาง Pirelli นะครับนะตัวรุ่น Scorpion นะครับ นะยางไซส์ สอง หก ห้า หก ศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับ อ่าตัวเครื่องยนต์ สองจุดสอง เกียร์ออโต้ หก สปีดนะครับ นะกระจกลายน้ำนะครับ ก็จะเป็นกระจกแท้จากโรงงานนะครับ นี่เลยนะครับ ก็กระจกด้านข้างพับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อย มี roof rack มาให้นะครับ รายละเอียดตัวรถนะฮะสีเสือต่างๆนะครับ สีเสือต่างๆนะครับ ไม่มีผิดเพี้ยนใดๆเลยนะฮะเงางาม ถ้าได้ล้างขัดสีฉวีวรรณนะ ผมบอกได้เลยว่าคันนี้สวยแน่นอนนะฮะมีโลโก้ Wildtrak ติดมาให้นะครับ นะตัวบันไดเนี่ยกว้างๆ ใหญ่ ๆ เลยนะครับสไตล์ฟอร์ดนะครับ นะ sealer ต่างๆด้านข้างนะครับ นะ sealer ต่างๆด้านข้างเดิมๆนะฮะน็อตเนิร์ดต่างๆ ไม่มีขยับ ภายในจะได้เป็นภายในสีโทน two-tone แบบนี้ นะครับดำตัดเทานะ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับ สีดำนะฮะเดินได้ได้ส้มนะฮะแล้วจะมีผ้าแล้วก็จะมีโลโก้ Wildtrak นะครับ นะดูน็อตเนิร์ดต่างๆ ไม่มีขยับเลยนะฮะ อ่านี่เลยนะครับ คู่มือต่างๆอยู่ครบนะครับ ตัวนี้จะบอกว่าเป็นรถมือเดียวด้วยนะครับ นี่นะฮะ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ ตัวเครื่อง สองจุดสอง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ กระจกตัดแสงนะครับ จอนะครับ จอ touch screen กล้องถอยหลัง แอร์ออโต้ นะครับ มี ยู เอส บี นะครับ ต่างๆ มาให้หมดเกียร์ออโต้หก สปีด นะครับ นี่ภายในก็ค่อนข้างสวยนะครับ ค่อนข้างสวยเลย นะครับ สีเสือต่างๆนะครับ ตรงประตูต่างๆนะครับน็อตเนิร์ดต่างๆ ไม่มีขยับแล้วก็ นะครับ ตะคงตะเข็บเบสอาร์ตนะฮะสวยๆ นะสวยๆแบบนี้นะครับ มีพรมกระดุมมาให้นะครับ ภายในพวงมาลัย multi cruise control นะครับ นะ option หรือว่าแน่นอยู่แล้วในส่วนของตัว Ford Ranger นะฮะด้านหลังมี roll bar มาให้นะครับ roll bar มาให้แคสทรงแคสซีต่างๆ สวยๆนะครับ ตัวนี้นะฮะจะมีตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรสไลด์สไลด์นี่แหละนะครับนะสามารถปิด นะกล่องกันนะฮะกันหายได้นะครับ มีกุญแจให้ครบ นะมีกุญแจให้ครบอันนี้น่าจะล็อกอยู่นะครับ มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับ นะรถจะมีตำหนิตรงนี้หน่อยนึงนะฮะน่าจะถอยชนอะไรแต่ตัว body ต่างๆสวยๆนะมีเซนซงเซนเซอร์มาให้ นะครับเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้นะฮะที่เสรีไทยหกสิบสี่นะครับท้ายซอยเปิดบริการทุกวันเลยนะเวลาเก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับ ลูกค้าที่อยู่กรุงเทพนะฮะละแวกใกล้ๆร้านเรานะฮะไม่สะดวกมานะเดี๋ยวขับรถไปให้ดูที่บ้านก็ได้นะครับ นะนี่เลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่น เจ็ดพันนะครับ นี่เลยนะครับแล้วก็ในส่วนหน้าจอนะระบบแอร์จะเป็น climate แล้วนะครับ นี่นะฮะตัวนี้ก็จะมีนะไม่แน่ใจว่าเป็น diff lock หรือเปล่าแล้วก็การลื่นไถล นะแผ่นพงแผ่นเพจต่างๆอยู่ครบเลย นะครับตัวนงน็อตต่างๆไม่มีขยับนะเดี๋ยวเปิดให้ดูห้องเครื่อง นะตัวเครื่องจะเป็นตัวเครื่องนะครับดีเซลนะฮะดีเซลนะ ขนาด สองจุดสอง ลิตร หนึ่งร้อยหกสิบแรงม้า นะฝากระโปรงจะมี นะครับ ตัวโช้คค้ำมาให้นะฮะตัวน็อตน็อตน็อตต่างๆไม่มีขยับเลย นี่สวยเลยนะฮะสวยเลยในส่วนตัว Ford เนี่ยนะครับน่าใช้งานนะ นะแบตเตอรี่ก็เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับเมื่อเดือนเดือนที่แล้วนะฮะวันที่ยี่สิบ นะครับ นะห้องเครื่องต่างๆเสียงเครื่องต่างๆเดิมๆเลย นะฮะก็ฝากด้วยแล้วกันนะฮะใครที่กำลังมองหา Ford Ranger อยู่นะครับเผื่อเป็นตัวเลือกนะครับ ก็ลองติดต่อมาได้เลยนะครับรถสวยเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะฮะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะฮะติดต่อหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมไมค์คาก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ